ออกไปถ่ายนอกดิมันบังเข้าไป
มึงไปกลางถนนหน่อยดิไปแปลง
มา
มึงกลัวไหมแค่รถมึงก็แปลงร่างบินไปดิ
ไม่ได้อะมันไม่ใช่ของจริง
เราจะมาดูแปลงร่างอันนี้แปลงร่างเป็นอะไร
เจ็ด
อินเทส
แปลงแล้ว ทำไมได้
รถมาก็รถมาขับรถมาเดี๋ยวแปลงร่าง
แล้วแปลงบอกกี่ตัวออกมาหมด
เอาออกมาหมดแล้วแล้วเขาจะแดกวะเนี่ย
ชูเกอร์
ถอยไปอีก เร็วๆรถไม่มา
อากิโต
ค่ะ
ริวคิ
อืม
ไฟ เรด
เอาปา
บิกิ
กระติกนั้นล้างน้ำแล้วเอามา
คาบูโต
ล้าง
เรโร
ใส่มาเลยลูก
พูดภาษาญี่ปุ่นซะด้วย
ชิบะ มันมีแค่ข้าว
แค่นี้มึงไม่แปลงเป็นเซเลอร์มูนอ่ะ
อันนั้นของผู้หญิง
เอาแปลงได้
ไม่ได้
ได้เซเลอร์มูนก่อนเร็วเร็วเข้า
ไม่เอา
โดเรมอนอ่ะ
มันแปลงไม่ได้มัน
เอาโดเรมอนไป
เอาของออกมา
เอาจะกินอะไรไปหยิบเอา
อีที่ตัน
แต่ของแพงก็ด้วย
ไอ้บาม เก็บ เอารถมา